มื้อนี้เจริญในธรรม มีคนผู้หนึ่ง อืม เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย เพิ่นทะเลอทะลามาจังใดก็บ่ฮู้ มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่ เมื่อวันที่ยี่สิบสองนี่ล่ะเพิ่นมาตอนกลางเว้น มาแล้วทั้งจิบเหล้าทั้งเมามาพร้อมทั้งกินมาพร้อม ตามนำทางมามาแต่ไสล่ะมาตั้งแต่พูนทางหนองหานพุ่น <coughs> มาแต่หนองเม็กพุ่นน่ะ หนองเม็ก ย่างมาเอา กินเหล้ามาเรื่อย มาถามหา พระ พระเพิ่นว่าอยู่ใต้เคียนพะนะ ถามหาชื่อก็บ่บอกบ่ฮู้บ่ฮู้ชื่อกันลืม สิไปหาเพิ่นเฮ็ดหยังสิไปบวชนำเพิ่นพะนะ เมื่อวานนี่เมื่อก่อนเอ้ยมื้อ มื้อนี้ก็เลยมาเว้าว่าเรื่องประวัติของเพิ่นอีก มันก็บ่มีแล้วพระอยู่ใต้เคียนนี่ก็ มีอยู่สององค์ก็สิไปเบิ่งบ่เนี่ย องค์นั้นก็ อยู่ฝั่งข้างนั้นองค์นี้ก็อยู่ฝั่งข้างนี้มีอยู่เท่านี้ล่ะ ตาถึงตาโดนแล้วอันนี้บ่โดนเฮาก็มาอยู่เลยว่าจั่งซี้ อยู่ไปอยู่มานั่งไปนั่งมาเลยหา ถามว่าสิอยู่นำอาตมาบ่ให้อยู่ว่าซั่นว่า อยู่ก็ต้องทำสมาธิเด้ คันอยู่บ่ทำบ่ได้บ่เฮ็ดนี่บ่ได้บ่ให้อยู่ มาอยู่กินข้าวเล่นซื่อๆเนี่ย แม่นว่าสิมาปฏิบัติก็บ่ให้อยู่ คันบ่ทำสมาธิ มาเหตุการณ์เหตุงานเหตุเวียกหยังให้ก็บ่ให้อยู่ คันบ่เฮ็ดสมาธิ คันบ่ปฏิบัติตามธรรมตามวินัย ตามอาจารย์ ที่ แนะนำแนวทาง ชี้ทางบอกให้ทำให้เฮ็ด เพิ่นเลยว่าอยู่ว่าซั่น อยู่กันเลย <coughs> มื้อวานนี่ก็ซื้อผ้าขาวให้ ก็ได้นุ่งเห็นนุ่งผ้าขาวอยู่นั่น ภาพนั้น เออมื้อก่อนนี่ <coughs> นั่นมื้อก่อนมื้อวานนี่มื้อวานนี่เนาะ น้ำมื้อเช้า ไปบิณฑบาต มื้อก่อนนี่ดอกเว้ยมื้อวานนี่ไปบิณฑบาตตาผ้าขาว มื้อก่อนไปบิณฑบาตตาผ้าดำ ผ้าลาย บ่ทันได้แถหัว เออมื้อวานนี่มาแถหัว แถหัวให้ รักษาศีลห้า ให้ครบ บริบูรณ์บ่ทะลุบ่ด่างบ่พร้อย แค่นี้ ศีลห้านี่เป็นศีลอริยะ ศีลแปดนี่ ยังบ่ใช่ศีลอริยะ เอาศีลห้าให้ครบเนี่ยเป็นศีลอริยะ พระศาสดาบัญญัติเอาไว้อย่างนั้น <coughs> ต้องรักษาศีลห้าให้ครบ แต่น่าสิครบอยู่เพิ่นสิบ่มีสัญญาหยังหลาย เพราะว่าเพิ่นถิ่มเมียมา เป็นยี่สิบปีแล้ว อืม เพิ่นบ่มีลูกบ่มีเมีย เอาแต่เหล้าเป็นเมีย อยู่เบิ่งว่าเพิ่นสิ ตัด ได้บ่ถามว่า เจ้าสูบยาบ่สูบเจ้ากินเหล้าบ่กินกินมานำทางนี่ล่ะว่าซั่น แต่บ่มีอาการ เราเบิ่งแล้ว บ่มีอาการเมา การพูดจา บ่เลอะเลือน เบิ่ง เพียงจังค่อยหนีมา มาหาหม่องผวดมีปัญหาปัญหาหยัง ลูกไล่หนี ลูกมันว่าออกฮอดมึงฮอดกูแม่ก็พอว่าซั่นว่าเอออันนั้นมันเป็นเรื่องของเขา พากันเมาบ่ล่ะเมาแล้วเว้าโอ้ย คำว่ากินเหล้าเนี่ย กินคักๆกินต่อไปบ่ฮู้จักพ่อบ่ฮู้จักลูกพุ่นล่ะฮอดเป็นเสี่ยวกันพุ่นล่ะว่าซั่นดอกคันเหล้าพาไปว่าซั่นดอก อย่าไปสนใจมันเรื่องเหล้าเหล้านี่สน ผู้ใดกินผู้นั้นละเมาผู้ใดกินผู้นั้นละบ้าบ้าไปฮอดภพชาติอื่นอีกพร้อมภพชาติหน้าก็ยังบ้าอีกอยู่ อ่าผู้ใดกินเหล้าเนี่ย เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ กินเหล้ามากๆนะ เสพคบมากๆเนี่ยสุราและเมรัย วิบาก ได้รับวิบากคือตกนรก ผลนะผลกรรม วิบากของ การกินสุราเนี่ย ตกนรก ถ้าได้วิบากอย่างเบาได้กลับเกิดมาเป็นมนุษย์อีกผู้นั้นสิมีจิตวิปริตเป็นบ้า เป็นอย่างคนจิตวิปริตเป็นบ้าขึ้นหน่อยแท้ คนกินเหล้าคือหลายอ่ะมันตกนรกเบิดอ่ะผู้ใดก็กลับเกิดเป็นมนุษย์อีกแค่นิดหน่อย ก็เลยมีจิตวิปริตเป็นบ้า เราบวชเข้ามานี่เจอตั้งแต่บ้า ตัวบ่ได้เลยบัดนี้นิสัยคนบ้าเป็นจั่งใดแบบใดโอ้ย รู้กันดีมาดีๆที่แรกมาดีๆต่อไปบ้าขึ้น อันนี้ก็จักสิจั่งใดบอกบ่ถูกเด้อ เราก็ให้โอกาสเบิ่งซะก่อน อยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็ไปถ้าบ่เฮ็ดตามเราบอกเราสั่งเราทำพาทำเนี่ยคืออยู่นำอยู่นำบ่ได้ เดินต้องเดินจงกรมต้องนั่งสมาธิ ต้องปฏิบัติ ต้องศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมวินัย ธรรมคือคำสอน มีให้ฟัง เรามีให้ฟัง วินัยคือศีล เดี๋ยวสิพาฟังปาฏิโมกข์แปล ปาฏิโมกข์ที่สวดอยู่นำวัดเนี่ยบ่รู้เรื่องดอก เดี๋ยวแหลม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 จบเอาเงินไปจ่อย ผู้สวด จ้างกันสวดให้ฟัง เราเคยไปฟังแล้วเราก็บ่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ เราเอาปาฏิโมกข์แปล มาทวนศีลตัวเอง อยู่อยู่องค์เดียว บ่ต้องสวดปาฏิโมกข์ แต่ขออาจารย์อยู่ ฟังได้บ่ครับ ฟังแบบใดฟังเอาอัดคลิปไว้ฟังเลยครับได้ฟังเฮ็ดหยังอาจารย์ถามว่าฟังเฮ็ดหยังนะ แต่แต่สวดได้ผู้ใดขืนสวดนี่ปรับอาบัติเด้ อยู่หอดอยู่สามรูปเนี่ย สามรูปถอยลงมาหอดหนึ่งรูปเนี่ยบ่ต้องสวดปาฏิโมกข์เด้ <coughs> แต่ไปหาฟังที่อื่นได้อยู่ถ้ามันใกล้ <coughs> ก็เลยว่าฟัง ฟังเพื่อทบทวนศีลตัวเองเอาได้ว่า อาจารย์ อนุญาตเราก็เลยกล้า อัดคลิปไว้ ให้องค์หนึ่งอ่าน ปาฏิโมกข์แปล อัดคลิปไว้ ทวนศีลเจ้าของ คืออยากทวนก็ทวนคืออยากฟังก็ฟัง ต่อไปสิให้โยมผู้นี้ฟังศีลตัวเองศีลพระนี่แหละก่อนสิบวชอ่ะบ่ให้บวชง่ายเด้คันบ่สมควรพอสิบวชให้นี่สิบ่บวชให้ง่าย อย่างเร็วฉลาด <coughs> รู้ดีเบิ่งที่กิริยาท่าทาง เบิ่งการถือบาตรล้างบาตร ห่มผ้าอิหยัง คล่องแคล่วดีแล้วพุ่น รู้ศีลรู้ธรรมวินัยของตนเอง พอสิเป็นพระได้พุ่นนะจังค่อยสิบวชให้ ถ้าบ่ได้บ่เห็นปานนั้นบวชให้บ่ได้ เดี๋ยวสิ พาผ้าเหลืองไปทั่วทิศทั่วแดน บ่รักษาศีลบ่รักษาธรรม และก็ให้ประพฤติปฏิบัติจนกว่าว่าสิได้สมาธิพุ่น คิดว่าจังสิบวชให้ ถ้าบ่ถึงขั้นนั้น มันสิบ่ศรัทธาจริง ศรัทธาพระพุทธเจ้า บ่มันศรัทธาเรา ศรัทธาพระพุทธเจ้าจังลงมั่นต่อพระพุทธเจ้าฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าบ่มันคำสอนของเรา เรามีให้ฟัง พระไตรปิฎกมี มีเป็นเสียง บ่ได้มีเป็นหนังสือเพราะคนนี้บ่มีอ่านหนังสือบ่เป็นเขียนหนังเขียนชื่อเจ้าของบ่ออก เกี่ยวกันบ่บ่ บ่ได้เกี่ยวกับหนังสือกับ อีหยังเลย เกี่ยวกับผู้ถ่ายทอดให้ฟังเนี่ยเนี่ยอาจารย์เนี่ยถ่ายทอดให้ฟังคำใดแน่ แล้วก็มีธรรมะของไผมาให้ฟัง แสดงธรรมไผให้ฟัง เรา ฝึกปฏิบัติมาแล้วสิบห้าปี เนี่ยปีสิบหกอยู่เลย เราอยู่แต่กับพุทธวจนะล้วนๆ บ่เคยว่าสิเอาไผเข้ามาแจม เอาพระพุทธเจ้าองค์เดียว เอาอาจารย์คึกฤทธิ์ <coughs> เป็นอาจารย์ แล้วไปขอนิสัยจากอาจารย์คึกฤทธิ์ แม้ว่าจังใดก็ตาม เราก็บ่ค่อยได้ไปขอ ที่แรกอ่ะ เราไปในเราไปสังเกต ไปวัดหน้าป่าพงเนี่ยเราไปสังเกต เพิ่นเฮ็ดจังใดทำจังใดมื้อสำคัญเฮ็ดจังใดมื้อวันพระเฮ็ดจังใดวันธรรมดาเฮ็ดจังใดเราสังเกตเบิ่งทุกอย่าง เราสังเกตพระของเพิ่นประพฤติปฏิบัติ ตามกฎ ตามระเบียบของอาจารย์ ตั้งเอาไว้ให้ เราได้ไปให้เณรน้อยสอน เพียงจังให้เณรน้อยสอนเณรน้อยอยู่หั่นเณรน้อยรู้จักดี เลยบอกว่าสอนผมแน่ เณรน้อยสอนผมแน่ ผมอนุญาตให้สอนสอนเลย เพราะว่าท่าน อยู่นี่ ท่านอยู่นี่ท่านย่อมรู้ดีกว่า ผม เรียกว่าจั่งซี้ เมื่อนั้นรองเจ้าอาวาสก็นั่งอยู่นำ ที่บอกเณรน้อยสอนเณรน้อยก็มาสอน แกก็สอนดีถูกต้องตามตรงตาม ตรงตามอาจารย์คึกฤทธิ์ วางเอาไว้วางกฎเอาไว้ ทุกอย่าง นับว่าดี แล้วไปทุกครั้ง เราไปพิจารณาเราบ่ได้ถาม เราเบิ่งเอา เบิ่งเอาว่า เพิ่นสอนลูกศิษย์เพิ่นไว้จั่งใดลูกศิษย์เพิ่นทำจั่งใดเราต้องทำเราจำเอาไว้มาทำล้างบาตรจั่งใด เจ็บจีวรจีวรจั่งใดเจ็บ ผ้าอหย่างจั่งใด ทำจิตของสงฆ์ตอนเช้าตอนเย็นจั่งใดแบบใด เราเข้าไปสังเกตเอา อันนี้ ก็คือกัน โยมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวนี้ใหม่อยู่ ให้ฟังไปเรื่อยๆก่อน ฟังตั้งแต่ต้นแรก ไปจนถึงตอนใดก็ได้ ว่าคนสิเปลี่ยนบ่ จิตใจของคนสิเปลี่ยนบ่ กิริยาท่าทางคนสิเคารพนอบน้อม เข้าในธรรมบ่เข้าในวินัยบ่ กิริยาท่าทางสิเคารพครูบาอาจารย์บ่ หรือสิเว้าเล่นคือกันกับหมู่พวก เฮาสิเบิ่งตอนนี้ไป สิมีการเปลี่ยนแปลงสิมีเคารพครูบาอาจารย์สิมีการนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์สิ ดูแลปฏิบัติของอาจารย์จั่งใดแบบใด สิเฮ็ดบ่ นี่มันเริ่มต้นขึ้นไปตาพี่ <coughs> มันจังค่อยสิเป็นพระได้ บ่แม่นว่าที่อยากบวชได้ไป ปลงผมปลงหนวดออกมาบวชโลด อันบวชให้ควายตัวนั้น อืมถ้าบวชให้ควายอ่ะ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังเลย บวชให้ควายแล้วเฮ็ดได้ปล่อยออกมันไปหากินหญ้ากินข้าไปทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ดไปทั่วเฮ็ดบ่รู้เรื่องรู้ราวแล้วนะควาย บวชให้คนคันบวชแบบนั้นเหมือนบวชให้ควายนี่ไปเฮ็ดทั่วทีปเลยเฮ็ดคือเก่านี่เฮ็ดแบบเป็นคนอยู่นี่ บวชเข้ามาแล้ว ผ้าผ้าเหลืองไปเฮ็ดคือคนนี่ คือเป็นคนอยู่นี่ คืออยากเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดคืออยากทำจังใดก็ทำคืออยากกินอยากนั่งอยากนอนจังใดก็ เป็นไปนั่นน่ะ เราเห็นมามากต่อมาก ที่นี่ตรงตามพระศาสดาบัญญัติคือ ต้องเข้ามา เป็นตาผาขาว มาประพฤติข้อวัดปฏิบัติซะก่อน เลียวเบิ่งผู้ใดขันไปหลายๆอยู่หลายๆคนยังเสียผ้าเป็นตาผาขาวเนี่ย ผู้ใด มี ปัญญาผู้ใดมีไหวพริบปัญญาดี ก็ทำตาม คล่องแคล่วว่องไวดี ศึกษาได้ดี อ่า นะข้อวัดปฏิบัติทำได้ดีผู้นั้นสิอยู่ได้สามพันสามเดือน สิบวชให้ คันผู้ใดเบิ่งแล้วยังยังบ่ได้เลยเนี่ยยังเข้าทางบ่ได้เลยนี่อยู่ได้เป็นสิบสิบเดือนเป็นปี เพิ่นจังบวชให้นะ ปานนั้นบ่แม่นสิปล่อยบวชคือบวช งัวบวชควาย เสี่ยวหยังมารู้นี่แต่แต่เขียนหนังสือเขียนเขียนนั่นชื่อตัวเองก็บ่ออกเนี่ยสิมาบวชโลดนี่บวชไปเฮ็ดหยังปัจจุบัน คือบ่ต้องสวดอิหยังมากมายบ่ต้องไปสวดเลยเข้าถูกหม่อง เข้ามาถูกหม่องดีแล้วยังหนีออกไปบวชอยู่หม่องอื่นแสดงว่า ไม่มีบุญ ไม่มีวาสนาที่จะได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า บุญไม่ถึง แม้แต่จะเกิด มา <coughs> เจอพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังไม่ถึงบุญไม่ถึง ก็เลยบ่ได้บวชนำ เพราะเฮ็ดนำบ่ได้ คันเฮ็ดนำได้แสดงว่าถึง เกิดในชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาวนี่ เพิ่นเกิดมาในชาติดำถ้าเพิ่นมาเฮ็ดให้ถึงแล้วเพิ่นจะได้ เป็นธรรมขาวขึ้นมาได้เลยเพิ่นสิบ่ได้ตกต่ำไปต่อไปภพต่อไปเพิ่นก็บ่ได้ตกต่ำ เพิ่นสิเจริญไปเรื่อยๆนี่ <coughs> เราต้องเบิ่งก่อนดูแลก่อนว่าเป็นไปจั่งใดมาจั่งใด คอยบอกคอยเว้าไป เพิ่น เพิ่นสิคือเราบ่ เราเนี่ยแสวงหาเด้ แสวงหาธรรม ไปปฏิบัติเป็นตาผาขาวก่อน เห็นธรรมบางส่วนแล้วจังมาบวช บวชแล้ว นำหาวินัยเจ้าของ นำหาศีลเจ้าของ บวชแล้วบ่ฮู้จักศีลเจ้าของ แสวงหา ไป <coughs> พรรษาสิเข้าพรรษาสอง เจอพุทธวจนะ นี่บุญของเรา อันนี้ก็มาเจอพุทธวจนะก่อนนี่ เพิ่นเข้ามาหาเฮาเนี่ย มาเจอก่อนแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิบวชเนี่ย เราต้องว่าบวชบ่ได้ ต้องเป็นตาผาขาวก่อน เบิ่งก่อน กิริยาท่าทางอย่างไรก็เบิ่งไป สั่งให้หยุดเหล้าสั่งให้หยุดบุหรี่ ตั้งแต่มื้อเข้ามาที่แรกเท่ามื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันได้สูบยา จักโตเดียวหรือไปลักสูบอยู่ไสก็บ่ฮู้สูบไป บ่สูบ มีโยมถามว่า อันหิวเหล้าบ่เพิ่นก็บอกว่าบ่หิวอยากสูบยาบ่เพิ่นก็บ่ เพิ่นก็บอกว่าบ่อยากสูบเหลียวเบิ่งท่าค่ะนิ่งดี บ่ทะล้นทะลวยคันคนอยากเหล้ามันต้องหงุดหงิดต้องคนอยากสูบยามันหงุดหงิด มันเอาตัวเองบ่อยู่ เราเคย เราเคยมาหมด อดยาทีละสามเดือนยังกลับมาสูบได้คือเก่า มันอยากขนาดนั้น กล้าพนันกัน ลง พนันกันพุ่นก็มี อดได้สามเดือนบัดสิสูบไปสูบย่างไปเจอกันทั้งสองคนเลยสูบยาไปเจอกันก็เลยตกลงว่าเออสูบ ทั้งสองคนปรับกันบ่ได้ ก็เลยสูบต่อนั่นน่ะ เฮ็ดยากเติบอยู่เด้ ถ้าบ่มีบุญบ่มีวาสนาที่สิเข้ามา ทางนี้เนี่ย แม้แต่ฟังก็ฟังบ่ออก ก็เลยไปเมื่อวานนี่ไปบิณฑบาตนะ ไปบิณฑบาตมามาแวะอยู่ญาติธรรม เอาวิทยุให้เพิ่นฟังตักได้ปีนึงแล้วล่ะก็เลยไปขอวิทยุนั่นขึ้นมาเพิ่นสิให้ขึ้นมาแล้วบ่ให้บ่เอาบ่มีคนฟัง เพราะวันนี้มีคนมาฟังแล้วก็เลยขอวิทยุนั่นขึ้นมา มาให้เพิ่นฟังเมื่อวานนี่เพิ่นก็บอกว่าดีเข้าใจอยู่ แสดงว่าฟังได้ ก็เบิ่งไป มันก็ยังบ่เที่ยงอยู่ดี นะ บ่เที่ยงอยู่ดี เบิ่งไปเรื่อยๆ จนกลัวว่าสิลงใจบวช จังค่อยสิเที่ยง เที่ยงแบบใดถ้าบ่ยังลงมั่นแท้สิบ่บวชให้ เคยบวชให้คนมาแล้วมันมามันขัดง้างเจ้าของขัดง้างอาจารย์ มันบ่เคารพอาจารย์ผู้ บวชให้ เพิ่นยังว่าเพิ่นสิมาอยู่นำ เลี้ยงเราให้เฮาบวชเฮาว่าบ่ให้บวชปานใดอยากบวชเฮาสั่งให้บวชเฮาเลยพาไปบวชบวชมาแล้วเนี่ยโอ้ยมาขัดง้างอาจารย์ ด่าน่ะ เพราะเฮาหายเฮาด่าแล้วบัดนี้เฮาไปแสดงธรรมอยู่ทางโคราช กลับคืนมาขนของขึ้นรถหนีแล้ว อยากกลับมาอีกก็บ่ให้ ตอนนั้นเราบ่ทันรู้ ถ้าเขาเขามาขอโทษ ไม่เนี่ยถ้าเขาบ่รับเนี่ยเขาสิอาบัตินี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เราผ่านตรงนี้อยู่แต่เขาก็บ่ได้เขามาขอโทษดอก แต่เขามาวนเวียนอยู่อยากที่เขามาเราบ่รับ เขาบ่เข้ามาตรงๆ แล้วมาทราบ ข้อนี้ แล้วว่าเราพลาด ว่าเราบ่ให้โอกาสเขา เขาบ่มีหม่องอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าปรับอาบัติ อาจารย์ผู้บ่รับผู้บ่ให้ บ่ให้คำขอโทษ บ่ยอมรับ เขาบ่ได้มาขอโทษแต่ว่าเฮาเฮาเฮารู้แล้วว่าเอ่อพระสูตรเนี่ย อาจารย์เป็นผู้ผิด เราก็เลยจำไว้ จำข้อนี้ไว้เลย ถ้า ไล่เขาหนีแล้วหรือเขาบ่ได้ไล่แต่เขาหนีเอง เขากลับมาขอโทษเนี่ยก็ต้องให้ งดโทษให้เขาถ้าบ่งดโทษให้เขา พระพุทธเจ้าปรับอาจารย์ ปรับอาบัติของอาจารย์เนี่ย อันนี้ แล้วก็เลยว่าโอ้เราผ่านตัวนี้ เอาไหมบ่เหตุอีกต่อไป นี่ อยู่ในใจของเรา เราต้องให้โอกาส ให้โอกาสแล้วยังเป็นอีกสองเทียสามเทียเขาก็จังค่อยตะเพิดหนีไป ไล่ขับออกจากหมู่ไปเลยบ่ให้อยู่ พาหมู่เสีย พวกนี้สิหาสังวาสบ่ได้หาผ่านอาวาสบ่ได้ พวกนี้สิหาอาวาสอยู่บ่ได้เลย พวกบ่ฟังคมอาจารย์ อันนี้ล่ะ แล้วก็เลยเบิ่งแล้วว่าสั่งให้งดยาสูบกับเหล้านะ เพิ่นก็ยังนิ่งอยู่ บ่ถึงกับสั่น บ่ถึงกับลงแดง บ่ถึงกับอยาก บ่ถึงกับหิว แม้แต่ยาสูบก็บ่เห็นสิไปพัวพันบ่ไปใกล้ชิด อันนี้ก็อาจจะมีบุญ อาจจะเป็นคนมีบุญที่เข้ามาได้ แต่สิมีไปฮอดมื้อใด ฟังไปก็ขออนุโมทนาทุกคนเด้อมื้อนี้ ฟังไปเบิ่ง เฮ็ดไปเบิ่ง เพิ่นเข้ามาถึงทางแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้ส่ำใดนั้น ฟังเบิ่งไป ต้องดูกันนานๆ สิดูคนดีบ่ดีเนี่ย มันต้องดูกันนานๆ เดี๋ยวมันสิโผล่ออกมาให้เห็น ดีสิโผล่ออกมาเห็น หรือชั่วสิโผล่ออกมาให้เห็น